สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โมเดล สติ สร้าง สุข ฟื้นฟูจิต เบิกบานใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ที่ทุกๆคนเนี่ยนะคะจะต้องประสบแล้วก็พบเจอแน่ๆเลย แต่วันนี้เราจะมารู้วิธีค่ะว่าเราจะรักอย่างไรให้เป็น เราจะเข้าใจความรักที่แท้จริงเราจะต้องทำอย่างไร ย้อนไปนะคะ ขออัญเชิญคำตรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระสูตรว่า บุคคลตั้งใจค้นหาทั่วทิศ ก็ไม่พบใครที่ไหน ซึ่งเป็นที่รักยิ่งกว่าตนเลย สัตว์เหล่าอื่นก็รักตนมากเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผู้รักตนจึงไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่นค่ะ คำพูดของพระพุทธองค์ทรงเป็นจริงที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลักการใช้ชีวิตดำเนินชีวิต เราไม่ควรเบียดเบียนชีวิตอื่นเลย บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามดเป็นชีวิตเล็กๆฆ่าเขาก็ได้นะคะ เขาเป็นตัวเล็กๆ หรือว่ายุงมากัดเราเราก็ตบเขา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสัตว์ทุกๆประเภทนะคะ หรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยย่อมรักตนนะคะ รักตัวกลัวตาย ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะย้อนมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ที่เราจะได้รับนะคะ ได้ฟังข่าวข่าวมากมายว่าจะมีเรื่องของความรักที่ไม่สมหวัง ความรักที่นอกใจ ความรักที่ตัดสินใจแปรเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหามรสุมกับชีวิตมากมาย วันนี้นะคะ โมเดลสติ สร้าง สุขก็จะมีแนวทางแล้วก็วิธีการนะคะ ว่าทำอย่างไรพวกเราถึงจะเข้าใจความรักได้อย่างแท้จริง ทำอย่างไรนะคะ เราถึงจะจัดการกับปัญหาความรักที่เกิดขึ้นแล้วก็รุมเร้ากับเรานะคะ สมัยพุทธกาลเนี่ยพระองค์ทรงตรัสเลยว่าเราจะต้องรักให้เป็น ก็คือรักประกอบไปด้วยพรหมวิหาร 4 เรานำไปใช้ได้เลยนะคะ ในทุกๆความรัก ไม่ว่าจะเป็นรักลูก รักครอบครัว รักลูกน้องบริวาร หรือคนรักคู่ครองนั่นเอง ก็คือรักข้อที่1เนี่ยเราจะต้องรักด้วยความเมตตานะคะ เราเมตตาปรารถนาจะให้คนที่เรารักเนี่ยมีความสุข ดังนั้นเราก็จะช่วยส่งเสริมเขาในทุกวิถีทาง รักเขาอย่างเข้าใจ แบบที่2นะคะ เราก็จะต้องรักเขาด้วยความกรุณา เมื่อเราปรารถนานะคะ อยากจะให้เขาพ้นทุกข์ เมื่อเขาประสบกับปัญหาชีวิต เราก็จะให้การ support แล้วก็ช่วยเหลือเขาทุกวิถีทาง แบบที่3นะคะ เราก็จะรักเขาประกอบไปด้วยความมุทิตา ก็คือเมื่อคนที่เรารักนะคะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็ มีความประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าเรื่องใดๆเราก็จะต้องมีความยินดีปรีดาไปกับบุคคลที่เรารักนะคะสุดท้ายเนี่ยค่ะก็คือเมื่อคนที่เรารักนะคะไม่เป็นตามที่เราปรารถนา ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราต้องรักให้เป็นโดยที่เราไม่ไปทุกข์แต่เราจะต้องรักให้เข้าใจแล้วก็ยอมรับโดยการวางอุเบกขาเพราะอะไรคะอุเบกขาในที่นี้ไม่ใช่การวางเฉยไม่ใช่การอิกนอแต่อุเบกขาในที่นี้คือเรามองเขาอย่างเข้าใจว่าทุกๆสรรพสิ่งเนี่ยนะคะเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะตามธรรมชาติ3ประการดังนั้นเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติ3ประการอันนี้แล้วนะคะเราก็จะเกิดการปล่อยวางก็คือวางอุเบกขาจากใจที่แท้จริงค่ะ เมื่อเราเข้าใจนะคะว่าธรรมชาติเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ3ประการสังขารเนี่ยก็ไม่เที่ยงถูกต้องไหมคะคนที่เรารักชอบอยู่เนี่ยความไม่เที่ยงเนี่ยไม่ใช่แค่ความตายที่จะคืบคลานเข้ามาหาเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่คือการเปลี่ยนแปลงทุกวินาทีดังนั้นสิ่งที่เรารักหรือเกลียดก็ไม่เคยหยุดนิ่งเช่นเดียวกันค่ะหน้าที่ของพวกเรานะคะก็ต้องเตรียมใจที่จะรับการเปลี่ยนแปลงคือเราจะต้องดึงจิตกลับบ้านมาหาแม่โดยใช้ MRP นะคะให้จิตเรามีสตินะคะระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันเราจะทราบเลยค่ะว่ารักใครสักวัน คนนั้นก็จืดจางเราจะต้องฝึกใจให้ยอมรับกับธรรมชาตินี้ให้ได้ดังนั้นก็เป็นที่มาว่าถ้าทุกท่านนะคะปรารถนาความรักที่แท้จริงปรารถนาความรักที่สวยงามปรารถนาความรักที่สมหวังทุกท่านต้องมาฝึก MRP โดยการฝึกเจริญสติด้วย My Retreat โปรแกรมนะคะแล้วก็อีกหนึ่งข้อที่เป็นสาระสำคัญมากๆที่ทุกท่านควรจะนำไปใช้ก็คือหัวใจของการรักษาศีลพื้นฐานของความเป็นมนุษย์คนที่จะเป็นคนดีนะคะเราจะต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก็คือรักษาศีลห้าดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างสภาวะปัจจุบันมีความไม่เข้าใจกับคนที่เรารักนะคะเราก็จะใช้ศีลห้าเนี่ยเป็นเกราะป้องกันตัวเราเองนะคะเมื่อเรามีศีลห้าในการเป็นเกราะป้องกันตัวเราเองเนี่ยเราก็จะไม่เกิดการนอกใจประพฤติผิดในศีลข้อ3เราจะมาใคร่ครวญเราจะมีความยับยั้งชั่งใจเราจะดึงกายดึงจิตเรากลับมาอยู่กับสติแต่ที่ผ่านมาที่พวกเราทุกๆท่านที่เกิดปัญหาชีวิตในความรักเพราะอะไรเพราะเมื่อเกิดความไม่เข้าใจขาดความยับยั้งชั่งใจเอากายและจิตไปปรึกษากับบุคคลที่ไม่สมควรปรึกษาเปรียบเสมือนคนพาลนะคะเพราะว่าเขาดึงลากจูงเราไปในทางที่ต่ำทำให้เราเกิดความนะคะไม่มีความยับยั้งชั่งใจแล้วก็ลงมือนะคะปฏิบัติตนหรือทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรไป ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้ของความไม่รู้ เพราะว่าถ้าทุกท่านรู้นะคะว่าสิ่งที่ทำลงไปจะส่งผลกระทบต่อปัญหาชีวิตของทุกๆท่าน ทุกท่านก็คงจะไม่ทำ แต่ต่อจากนี้ล่ะค่ะ น้องๆหนูๆนะคะ โดยเฉพาะชีวิตวัยรักวัยเรียนเนี่ย เมื่อเวลารักมากก็ทุกข์มากนะคะ คาดหวังมาก เขาไม่เป็นดั่งใจ ดังนั้นขอให้ทุกท่านนะคะ มาฝึกเจริญสติด้วยแนวทางนะคะ MRP กับโมเดลสติสร้างสุขฟื้นฟูจิตเบิกบานใจนะคะ ทุกท่านจะมีหลักชัย หลักธรรม แล้วก็มีเกราะป้องกันในการใช้ชีวิต ทุกท่านจะพบความรักที่สุขสดชื่นสมหวัง เพราะเราจะรักเขาอย่างเข้าใจ ปรารถนาอยากให้เขามีความสุข แล้วก็วางใจได้เมื่อเขาไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของเรา สุดท้ายเนี่ยเราจะมีพลังที่ดี มีแสงสว่างนะคะ พลังแห่งความสุขส่งให้คนรอบข้าง เมื่อทุกๆท่านเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีแล้วก็มีความสุขจากเรา สัมพันธภาพนะคะ ในครอบครัวสังคมก็จะดีขึ้นกับคนที่เรารักเราปรารถนาดีก็จะเข้าใจกันค่ะ ก็ขอฝากไว้นะคะว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยการพาจิตกลับบ้านมาอยู่กับแม่นะคะ เจริญสติด้วย O บวก B เท่ากับ PP ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยมีความรักที่สุขสมหวังตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ